สิค่ะ มาเฮาพี่น้อง เลือดเฮา เพิ่มอรรถรสในการกินอีหลีพี่น้อง ลูกโดดนี่
มันเผ็ดบ่ซ้อม
พริกป่น สุดยอด
ยอดไปพ่อ
เมนูเจริญอาหารพี่น้อง แจ่วขม
สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับผม
พี่ๆ น้องๆ จ้า วันนี้กับข้าวแซ่บๆ มาอีกเช่นเคยเจ้า จานถาดเบ้อเริ่มเลยพี่น้อง
เฮาได้หยังสาวออมมื้อนี้
ต้มแซ่บเครื่องในวัวเจ้า
โอ้ย พี่น้องเอ้ย เมนูจัดหนักจัดเต็มพี่น้อง เมนู
พริกป่นพี่น้อง พร้อมน้ำจิ้มดีขม บ่าวแม็กมักอันนี้พี่น้อง
โอ้ย มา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 พี่น้อง แซ่บๆ นำกันครับผม
น้ำลายแตกพี่น้อง เครื่องในงัว
พู้นนะ
หอมๆ เลยพี่น้อง
ต้มแซ่บเครื่องในพี่น้องเอ้ย
โอ้ ข้าวนึ่งหอมๆ เฮาเช่นเคย
มาครับผม
พู้นนะ จัดก่อนเลยเป็นไงเจ้า โอ้
สุดยอด
นะพี่น้อง ลูกทุ่ง ลูกทุ่งนะพี่น้องเอ้ย ข้าวนึ่ง
เจ๊เขาพี่
อร่อย อ๋อ ทางไกล ทางไกลมาเจ้า เข้าด้วยกัน โอ้ เผ็ดเปรี้ยวแซ่บสะใจพี่น้อง ใส่ปอดหมูก่อนนะ พริกเน้นๆ พี่น้อง ป่น
ได้เครื่องในมาใหม่ๆ พี่น้อง มาแต่ตลาดครับผม ให้สาวออมต้ม
แจ่วขมพี่น้อง พริกป่นไหม แจ่วขมเยี่ยมมากพี่น้อง มีตับมีม้ามนะพี่น้อง
หอยพริกเด็ดเลยพี่น้อง
สิค่ะ ม้ามเขาพี่น้อง ดีมาก อร่อยมาก ผักเขา
แจ่วเขาเด็ดขนาดพี่น้อง คำเขายังไงพี่น้อง
แจ่วแซ่บๆ พี่น้อง โหระพา เป้า คักแค่บ่แม่ เอานี่ น้อง ใส่แจ่วแซ่บๆ หอมเลยพี่น้อง
เด็ดฮะ
เยี่ยมเยี่ยมเต็ม 10เจ้า
มาเลยครับผม ทำยังไงเลย เราแซ่บ
ต้นหอมพันตับเฮา โอ้โห พันบ่ได้ เอาได้ละ เอา พี่น้อง
เนาะ
ใส่กระเจียวขมพี่น้อง
โอ้ เชื่อเลย แจ่วเฮาเละฮะ
ข้าวเหนียวฮ้อนๆ พี่น้อง อร่อยมาก โอ้ ฮ้อนขึ้นแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย เลือดเฮา เพิ่มอรรถรสในการกินอีกดีพี่น้อง ลูกโดดนี่
มันเผ็ดบ่ซ้อม
พี่ป่น สุดยอด
ยอดไปข้าว
เมนูเจริญอาหารพี่น้อง แจ่วขม เลยเจ้า โอ้ ครับ พี่น้อง หอมเนาะ หอมค่ะ จากสวนเช่นเคย เฮ้ย จะว่าขนลุก
กินลูกโดดเนาะ
แต่แซ่บเจ้า ขนลุกอีหลี แซ่บ ไม่ได้บอกพี่น้อง พี่น้องเป็นบ่ แบบขนลุกเหงื่อแตก เหงื่อแตกจังซี่มันเผ็ดนะ เผ็ดแบบแซ่บๆ นัวๆ นะพี่น้อง ใส่ตับเฮาคือเก่า
ยำคึกคักคึกคักเลย โอ้ย พริกป่นแดงๆ เลยพี่น้อง
น้ำต้มน้ำนี่ก็นัวนัว อันนี้เพิ่นเอิ้นหยังก่อผักขี้ริ้วเนาะ คันแทนา
คัน คันให้นะ
คันแทนาเนาะ แซ่บพี่น้อง ต้มจนเปื่อย กึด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  แจ่วขมฮะ
เด็ดเด็ด
เมนู10ดาว แซ่บ เลยมักกินขมมันนะพี่น้องแจ่วขม สองใจมันเนี่ย เผ็ด นัว
สุดยอด
โอ้อร่อยมาก พริกป่นนัวๆพี่น้อง ไม่เผ็ดเราไม่กิน
ว้าว
สุดยอด คนที่อยู่เกาหลีนิยมกินพริกอันนี้เจ้าเขาว่าเป็นพริกสด แบบดิบก็มีเจ้าแบบแช่แข็งก็มีแต่เผ็ดเผ็ดพี่น้อง
เยอะเลย มันพริกกะเหรี่ยงป่ะพริกชี้ฟ้าป่ะพริกเหนียว
พริกชี้ฟ้าบ้านเรา วูบวาบพี่น้อง คันแทน้าสุดยอดเลยเปื่อย กำลังดีพี่น้อง กึดกึด โอ้ มาแม่เอากินอะไร มันจะปวด
ตักขึ้นก่อน แซ่บขนาดนั้น เมนูหัวเคยกินพี่น้อง
หัวมาทายทำ ขออนุญาต ว้าว สุดยอดอีหลีพี่น้อง เออนะ คุยแจ่วขมพี่น้องคุยแจ่วขม เหงื่อแตกกับพี่น้อง สดฮ้อนๆ เผ็ดๆ พี่น้อง
แน่นๆ เลยพี่น้อง
ไข่เบิ่ม ต้นหอมขึ้นดีมากเลย
แน่นจังเลย
เอาผ่อลูกโดดกันเลยพี่น้อง ขนคิงลุก
รสชาติแล้ว
สะใจพี่น้อง เอา
ยอดเลยครับ
พอให้พี่น้อง เดี๋ยวมันถ่าย ต้องใช้เวลากันจักหน้อยนะพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวนี้ขออนุญาตปิดคลิปกันไปก่อนนะเจ้าเนาะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปเจ้า
คลิปหน้าคลิปใหม่พ้อกันใหม่พี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดติดตามพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับผม ให้บ่าวแม็กกับสาวออมเด้อพี่น้องเด้อ
เจ้า สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า